พงษ์อุมวันครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สลับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
5นาทีเป็นของท่านครับ
ครับผมวันนี้วันพุธที่ 3 กันยายนแล้วนะครับมาฟังข่าวเรื่องของคุรุสภาก่อนกันแล้วกันนะครับนะก็หลังจากที่ได้ทางคุรุสภานะครับก็ได้มีการเปิดรับสมัครบุคคลเข้ารับการสรรหาเป็นอนุกรรมการผู้แทนคุรุสภาในอกกส ที่อกกสที่กกสตั้งในส่วนราชการนะครับซึ่งทางท่านดร.อำนาจสุนทรธรรมเลขาธิการคณะกรรมการ เลขาธิการคุรุสภานะครับก็ได้เปิดรับสมัครบุคคลเข้ารับการสรรหาเป็นอนุกรรมการผู้แทนคุรุสภาในอกกสที่กกสตั้งในส่วนราชการ4แห่งด้วยกันนะครับก็คืออกกสสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาสำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษและก็สำนักงานบริหาร สำนักงานวิทยาลัยชุมชนนะครับซึ่งก็มีการเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจสมัครเข้ามานะครับซึ่งผู้ที่มีคุณสมบัติในการรับสมัครก็คือผู้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า35ปีแล้วก็ไม่เกิน 70 ปีนะครับ และก็มีวุฒิทางการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับมีคุณสมบัติครบถ้วนก็สมัครที่เว็บไซต์ของคุรุสภาที่ผ่านมานะครับจนถึงเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับก็คือวันที่2กันยายน 2557 นะครับส่วนใครเป็นใครนั้นเดี๋ยวรายละเอียดก็คงจะมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้แทนอกกสในคุรุสภาที่เป็นที่ตั้งของอกสนะครับมาฟังข่าวถึงเรื่องของสมสเป็นอย่างไรบ้างนะครับที่มีข่าวฮือฮาในเรื่องของการที่จะให้ศิษย์เก่าหรือผู้มีส่วนร่วมส่วนได้เสียศิษย์เก่าทั้งหลายมาบริจาคแต่3ปีย้อนหลังนะครับจะต้องมากกว่า100ล้านบาทซึ่งเป็นคะแนน5คะแนนสำหรับการประเมินในรอบ4นะครับเรื่องนี้ก็เป็นที่ฮือฮากันมากแล้วก็มีเสียงคัดค้านกันมากนะครับทางสมสก็ยังยืนกรานเหมือนเดิมนะครับโดยศาสตราจารย์ดร.ชาญณรงค์พรรุ่งโรจน์ผู้อำนวยการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมสนะครับบอกว่าในที่ประชุมก็มีมติ ร่วมกันว่าต้องมีการอาจจะต้องมีตัวบ่งชี้ศิษย์เก่าไว้เหมือนเดิมเพราะการประเมินคุณภาพสถานศึกษาของประเทศต่างๆทั่วโลกก็พิจารณาเรื่องนี้แล้วก็ตัวบ่งชี้ดังกล่าวนั้นเป็นตัวสะท้อนคุณภาพของสถานศึกษา เพราะว่า ครูอาจารย์ จะได้มีสะท้อนครูอาจารย์ได้เป็นอย่างดีว่าได้ให้ลูกศิษย์นั้นมีความประสบผลสำเร็จและกลับมาช่วยเหลือสถาบันการศึกษาของตนเองหรือไม่นะครับโดยที่ประชุมกำหนดไว้พิจารณา2ด้านนะครับก็คือศิษย์เก่ากลับมาทำคุณประโยชน์ด้านใดให้แก่สถาบันบ้างและก็สถาบันได้อะไรจากศิษย์เก่าบ้างนะครับโรงเรียนที่น้อยๆด้อยๆนี่จะได้ถึง100 ล้านไหมนี่ก็คงจะต้องมาคุยกันอีกทีนะครับมาฟังข่าวเขตพื้นที่หน่อยกันแล้วกันนะครับทางท่านรองสมชัยมวันรองผู้อำนวยการสพม22นะครับก็ได้มีการประกาศสำนักงานเขตลงนามในประกาศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นะครับเรื่องประกาศผลการคัดเลือกครูดีในดวงใจครั้งที่ 12 ปี 2558 ของสพม 22 นะครับซึ่งก็มีการตั้งคณะกรรมการคัดเลือกครูที่ส่งผลงานเข้ามานะครับเพื่อที่จะคัดเลือกครูนะครับที่เป็นผู้ที่มีความศรัทธายกย่องและเป็นที่ยอมรับของนักเรียนยอมรับของเพื่อนครูและก็ยอมรับของสังคมและที่สำคัญนะครับเป็นครูที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่องนะครับผลการคัดเลือกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับครู ดีในดวงใจครั้งที่12ของสพม 22 ก็คือครูผู้สอนในระดับม.ต้นนะครับก็คือนางสุภลักษณ์ภูนาโศกนะครับครูโรงเรียนดงหลวงวิทยาครูผู้สอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายก็คือนางจารุณีฤทธิ์วงศ์นะครับครูโรงเรียนเหล่าประชาอุทิศจังหวัดมุกดาหารทั้งสองโรงเรียนเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีทั้งสองท่านกันและกันนะครับเป็นครูดีในดวงใจเป็นที่ยอมรับนะครับเรื่องของการอบรมประชุมสัมมนาขณะนี้สพมเราก็จะมีการประชุมบ่อยๆนะครับ ก็มีการเชิญผู้บริหารโรงเรียนนะครับทั้ง81โรงเรียนนะครับได้ไปร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดนะครับอย่างเช่นสพม 22 ก็จะจัดประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนานายทะเบียนวัดผล ในการใช้โปรแกรม Student 2551 V3 นะครับเพื่อพัฒนาความรู้ความเข้าใจให้กับเจ้าหน้าที่ GPA และก็นายทะเบียนวัดผลนะครับโดยจะจัด2รุ่นรุ่นที่1จัดที่จังหวัดมุกดาหารนะครับในวันที่6 กันยายน 2557 นะครับจัดที่โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูลเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับรุ่นที่2ก็จัดที่ในพื้นที่จังหวัดนครพนมก็คือวันอาทิตย์ที่7 กันยายน 2557 นะครับที่ห้องประชุมเปยงามสำนักงานเขตพื้นที่สพม 22 ก็ขอเชิญผู้บริหารร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานดังกล่าวนะครับในการอบรมนายทะเบียนวัดผลอีกอันหนึ่งนะครับวันนี้นะครับก็ทาง สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยนครพนมก็จะจัดโครงการอบรมเทคโนโลยีห้องสมุดเพื่อการพัฒนาสู่ประชาคมอาเซียนนะครับที่โรงแรมเดอะริเวอร์โฮเทลอำเภอเมืองนครพนมนะครับก็จะมีบรรณารักษ์จากโรงเรียนต่างๆเข้ารับการอบรมนะครับจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ 9 นาฬิกาในวันนี้นะครับที่เดอะริเวอร์นะครับอีกโครงการหนึ่งนะครับสพม 22 ก็มีโครงการพัฒนาสถานศึกษาในการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพสู่มาตรฐานสากลนะครับโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้โรงเรียน มาตรฐานสากลนะครับได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการบริหารจัดการและการเรียนการสอนคณะครู ตลอดจนครูและผู้เรียนนะครับได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนตามเป้าหมายนโยบายนะครับโดยจะจัดในวันที่ 9 กันยายน 2557 เป็นวันอังคารนะครับที่หอประชุมรัตนโกสินทร์โรงเรียนปิยะมหาราชลัยงานนี้นะครับก็ขอให้โรงเรียนนะครับได้ส่งรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและครู1คนเข้ารับฟังนะครับว่าการบริหารจัดการโรงเรียนสู่มาตรฐานสากลนั้นดำเนินการอย่างไรงานนี้ท่านผู้อำนวยการคมศิลป์ศรีมนศักดิ์นะครับก็หนึ่งในโรงเรียนมาตรฐานสากลนะครับโรงเรียนปิยะมหาราชลัยก็จะได้บรรยายพิเศษและก็นำความรู้ให้ได้ให้เข้าสู่มาตรฐานสากลอย่างไรและก็ท่านสรสิทธิ์พันวงศ์จาก สหราชรังสฤษดิ์นะครับแล้วก็วิทยากรชื่อดังอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับอ้าว
ครับผม
หมดเวลาได้ยังครับท่าน
หมดแล้วครับ
หมดเวลาเอาแค่นี้ก่อนครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณการและผู้บัญชาการทหารเรือครับพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสาย จะมาเป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์พิพิธภัณฑ์นรขนะครับอนุสรณ์สถานในวันที่ 5 กันยายนนี้ครับขณะนี้ทางท่านพลเรือตรีอารักษ์แก้วเอียนเตรียมพื้นที่พร้อมแล้วครับขอเชิญทุกท่านร่วมงานผู้เป็นสิริมงคลนะครับงานนี้คนมาเยอะอย่างแน่นอน นครโดยทางสุภวิทย์ศรีมงคลฝากขอบคุณท่านสุรัตน์บัววัน อดีตผู้ว่าการภาค 3340 ของสโมสรลอตเตอรี่และก็ทางท่านอดีตนายกสโมสรลอตเตอรี่ลัคนาชัยยิ้มครับที่พาคณะไปมอบหนังสือมูลค่ากว่า 50,000 บาทให้แก่นักเรียนโรงเรียนชุมชนหนองย่างซีนเรณูนครนะในเมื่อวานนี้นะครับก็ท่านห่วงใยลูกหลานเนาะเด็กๆก็ฝากขอบคุณมาครับท่านครับ คุณครับแจ้งมาบอกว่าถนนสายบ้านสุขเกษมนี่นะตำบลหนองย่าเนี่ยโอ้โหอย่างกระทางไปดวงจันทร์ ลงร่ำโรงเรียนไปก็โอ้โหกว่าจะถึงได้นะครับทำลำบากเหลือเกินไม่ทราบว่าเป็นถนนของใครอบจ.หรือทางหลวงชนบทนะอันนี้ไม่ได้แจ้งมาแต่ลำบากอย่างแน่นอนว่าอย่างนั้นครับอารมณ์พร้อมก็ได้แค่พูดนะถ้ายังไงใครรับผิดชอบก็ดูแลพี่น้องประชาชนหน่อยกันแล้วกันครับผมอ๋อ แถวโอ้น่าจะอยู่ในอบต.โพตากรับผิดชอบเลยครับต้องไปดูหน่อยนะครับ เอาละครับถ้ายังไง
ก็มาต่อ หลังจาก5นาทีเพื่อนครูนะครับวันนี้วันพุธแล้วนะครับโดยท่านผอ.สมพงษ์ อุบวรรณนะครับก็มาต่อด้วยข้อคิดดีๆนะครับในอาหารสมองกับเจริญพร คำจารย์นะครับวันนี้บอกว่าเป็นตัวจริง การเป็นตัวจริงในวงการต่างๆได้นะครับแต่ต้องเป็นอย่างถูกจรรยาบรรณ มนุษย์นั้นถูกทำลายได้แต่ไม่สามารถที่จะทำให้พ่ายแพ้ได้ ในชีวิตของคนรุ่นใหม่ทุกคนนะครับต่างต้องการที่จะประสบกับความสำเร็จในชีวิต แต่บนเส้นทางที่คนเหล่านี้นะครับกำลังก้าวทะยานฝัน ไม่ใช่เส้นทางที่ราบเรียบเสมอไป อุปสรรคต่างๆตามรายทางนะครับรอที่จะแผ่วผ่านเข้ามาสร้างความเจ็บช้ำและความปวดร้าวหากหยัดยืนจนสามารถเข้าสู่เส้นชัยของความสำเร็จนะครับหนุ่มสาวเหล่านั้นจึงจะถูกยกย่องว่าคือตัวจริง แต่หากมองให้ลึกลงไปในรายละเอียดแห่งความสำเร็จของหนุ่มสาวที่ได้รับการยกย่องนั้นความจริงแล้วนะครับเบื้องหลังอาจเต็มไปด้วยความล้มเหลวทางศีลธรรมและจรรยาบรรณทางวิชาชีพ หลายคนเหยียบข้ามหัวคนอื่นเพื่อ ก้าวสู่ความสำเร็จ โดยไม่สนใจว่าสร้างความเจ็บปวดให้กับใครหรือไม่ ขณะที่อีกส่วนหนึ่งหลอกลวงนะครับเพื่อฉกฉวยผลประโยชน์เข้าสู่ตัวเอง และมันจะมีประโยชน์อะไรหากคุณเป็นเพียงตัวจริงจอมปลอม ที่สุดท้ายนะครับเมื่อเรื่องที่คุณกระทำอย่างไม่สุจริตมันแดงขึ้น ชื่อเสียงเกียรติยศที่คุณสร้างมา จะกลายเป็นเพียงสิ่งลวงโลก มนุษย์นั้นถูกทำลายได้ แต่ไม่สามารถที่จะทำให้พ่ายแพ้ได้ อุปสรรคนั้นทำให้มนุษย์ได้แข็งแกร่งขึ้นนะเพียงแต่จะยอมแพ้หรือฝ่าฟันไป หากยอมแพ้ก็จะไม่ได้สัมผัสถึงความแข็งแกร่งที่ได้รับ แต่ถ้าสู้แล้วแพ้นั่นล่ะ คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์แข็งแกร่งขึ้น ดังที่แฮมมิงเวย์กล่าวไว้ว่า มนุษย์นั้นถูกทำลายได้ แต่ไม่สามารถที่จะทำให้พ่ายแพ้ได้ ในเวลาที่หัวใจช่างท้อแท้และพร้อมที่จะยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่ผ่านพบและผ่านเข้ามาในชีวิต จนไม่เห็นทางออกไม่พบกับทางสว่าง มีแค่เพียงความสับสนทุกข์ทนและดิ้นรนอยู่ในหัวใจ หากคุณได้เห็นเรื่องราวของใครสักคนที่เขาเป็นที่ คนที่พ่ายแพ้ คนที่ท้อแท้สิ้นหวัง แต่สามารถลุกขึ้นยืนได้ใหม่ หรือมีชีวิตที่เริ่มจากศูนย์ จนก้าวมาสู่วันที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้มีชีวิตสมบูรณ์เหมือนคนทั่วไป ก็จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ ในการขับเคลื่อนชีวิตให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง จนสามารถลุกขึ้นยืนหยัดเพื่อก้าวไปข้าง เพื่อเปลี่ยนคำว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ และนี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์นั้นถูกทำลายได้ แต่ไม่สามารถที่จะทำให้พ่ายแพ้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะเรียกว่าถ้าผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆมนุษย์จะมีความแข็งแกร่งนะครับข้อคิดเตือนใจจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจนะฮะด้วยความรักและปรารถนาดีนะฮะจากผมเจริญพร คำจารย์พร้อมพันธ์ กุลภาสมพงษ์อุมะวันขอบคุณครับสวัสดีครับ